ทำ ไอ เอฟ มี หก สัญญาณที่จะบอกว่าร่างกายของคุณได้ดึงไขมันสะสมมาใช้เป็นพลังงานแล้ว ก่อนจะไปฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ กด follow กด subscribe ให้ออสการ์ในช่อง LifeGolean ด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมกำลังทำ ไอ เอฟ อยู่ออสการ์อยากให้เข้าใจนะคะว่า ไอ เอฟ ไม่ใช่การ diet นะคะ เป็นเพียงแค่การกำหนดชั่วโมงที่เรากินได้ เรียกว่าช่วง feed และมีการกำหนดชั่วโมงที่เราต้องหยุดกินโดยนับรวมเวลานอนด้วย เรียกว่าช่วง fast ในช่วงที่เรา fast ยาวๆนะคะ ร่างกายไม่มีอาหารใหม่ลงไปทำให้ร่างกายของเราค่อยๆเรียนรู้การดึงเอาไขมันสะสมมาใช้เป็นพลังงานทำให้เราค่อยๆผอมลง เหมือนที่ออสการ์ทำมานะคะ เก้า เดือนหายไป ยี่สิบเอ็ด โลคุณผู้ชมคะผอมถาวรเลยค่ะ ผอมแบบสวยๆ สบายๆเลยนะคุณผู้ชมคะ ทีนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอุ๊ยตายละทำ ไอ เอฟ มาแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าร่างกายของเรานั้นเริ่มดึงไขมันสะสมมาใช้แล้วอ่ะคุณผู้ชมลองเช็คดูนะคะ มันมี หก สัญญาณที่บอกนะคะคุณผู้ชมฟังเสียงร่างกายดีๆ ข้อที่หนึ่ง ในช่วงที่คุณผู้ชม fast นะคะ คุณผู้ชมจะต้องไม่รู้สึกว่าหิวมากๆค่ะ หิวแบบตายแล้ว เมื่อไหร่จะถึงเวลากิน เมื่อไหร่จะถึงเวลาฟีดสักทีนะคะ ต้องไม่มีอาการหิวแบบหิวโซหิวโหยนะคุณผู้ชมค่ะ เอาข้อที่หนึ่ง ใครใครที่ไม่มีอาการหิวโหยติ๊กถูกค่ะ ใครยังมีอยู่นะคะ ติ๊กผิดไว้นะคะ ข้อที่สอง จิตใจของคุณผู้ชมนะคะ จะต้องไม่จดจ่ออยู่กับอาหารค่ะ เช่นอะไร ถึงเวลากิน อ้าว สมมุติว่าจะออกฟาสกี่โมง กินมื้อหนึ่ง มื้อสอง มื้อสามกี่โมง ก็กินไปตามมื้อนะคะ แต่ไม่มีการจดจ่ออยู่กับอาหาร การจดจ่ออยู่กับอาหาร เช่นอะไร โอ๊ยตายแล้ว ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวหลอด ฉันอยากกินครัวซอง ฉันอยากจะกินข้าวต้มมัด ตายละ อย่างนี้นะคะ อันนี้คืออาการจดจ่ออยู่กับอาหารนะ คุณผู้ชมต้องไม่มีอาการนี้ ถ้ายังมีอยู่ก็กากบาทไปก่อนนะคะ ข้อที่สามค่ะ ในระหว่างวันนะคุณผู้ชมต้องรู้สึกว่ามีสมาธิสูง รู้สึกว่าโฟกัสกับงานได้ ไม่วอกแวกนะ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ยตายแล้ว มัน มันมีสมาธิดีเหลือเกินนะคะ ในการทำงานทำกิจการอะไรก็แล้วแต่ อ่ะคุณผู้ชมติ๊กถูกได้เลย แต่ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีสมาธิเลยวอกแวกจังเลย เอากากบาทผิดไปก่อนนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ คุณผู้ชมต้องรู้สึกกระฉับกระเฉง มีเรี่ยวมีแรงนะคุณผู้ชมนะ ต้องมีแบบอุ๊ยตายแล้วสามารถออกกำลังกายช่วงฟาสได้เลย ไม่ใช่ว่าหมดเรี่ยวหมดแรงคุณผู้ชมค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีเรี่ยวมีแรงดีนะ ติ๊กถูกอะไรค่ะ แต่ถ้ายังรู้สึกเฮ้ยตายแล้วไม่มีแรงเลยนะคะ ติ๊กกากบาทไว้เลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ในช่วงที่คุณผู้ชมฟาสนะคะ ต้องรู้สึกว่าไม่เหนื่อย ไม่เพลีย ไม่ง่วง ไม่เวียนหัวคุณผู้ชมคะ ถ้าคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าไม่เหนื่อย ไม่ง่วง ไม่เพลีย ไม่เวียนหัว ไม่ไม่อ่อนเพลียนะคุณผู้ชม อ่ะ อันนี้ติ๊กถูก แต่ถ้าคุณผู้ชมมีอาการใดอย่างใดอย่างหนึ่ง เฮ้ย รู้สึกง่วงเหงาหาวนอน รู้สึกเพลียมากเลย ไม่ค่อยมีแรง อ้าว ติ๊กผิดไว้เลยค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่หกนะคะ คุณผู้ชมต้องไม่หงุดหงิดค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่หงุดหงิดติ๊กถูกนะคะ แต่ถ้าหงุดหงิดติ๊กผิดไว้ค่ะ หก สัญญาณนี้นะคะ ถ้ามีครบคือร่างกายดึงไขมันมาใช้แล้วค่ะ